ไอ้ อ๋อ ไอ้ อยู่ดี เอ้ยอยู่ดี ไอ้ ปากกูใส่ดังใส่ อันใดมันหัวอันใดมันหางยิ้ม เห็นแต่แขว โอ้ยสะใจ
กราบสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่นบแม่ตะโก
น้องน้องนบน้อง
กราบสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะกะมื้อนี้ก็อยู่กับเฮาสองคนคือเก่าเนาะ ผัวเมียเฮาสองคนกะบ่มีหยังเฮ็ด มื้อนี้ก็ได้มีเกมเกมหนึ่งสิมาหลิ้นนำเมียว่าซั่นซะเนาะ ก็คือเฮาสิมาซิกกัน หรือว่าคันถ้าหากว่าเป็นภาษาไทยก็คือเป่ายิงฉุบกันนั่นแหละ ถ้าหากว่าผู้ใดชนะกะสิบ่ถืกโทษ ผู้ใดที่ว่าแพ้กะจะถืกโทษ ซึ่งการใส่โทษของเฮาในมื้อนี้ก็คือนี่ หม้อขางพันปีพี่น้อง นี่ สะสมขี้เถ้าและขี้เหม็นเม่ามา 1000 กว่าปี
ว้าว
<laughs> ก็คือเนาะ ถ้าหากว่าผู้ใดแพ้แม่นจะถืกใส่โทษ แค้นเมียมาเหิงแล้วพี่น้อง มื้อนี้ละมื้อสิได้เอาคืนนะ แหม พร้อมแล้ว <laughs> มา ยกขึ้นมาเลย <laughs> หนึ่ง สอง สาม
ไปสนะ
เอาหน่อยเด้ มันต้องมีจักบาดพี่น้อง เฮาสิชนะ เจียวกันนี่คือเก่าเด้ เจียวนี่คือเก่าเด้ หนึ่ง สอง โอ้ย แต่ก็แป๊บหน่อยเด้อ เต็มที่ เต็มที่ เต็มที่
ไม่มีคิวเลย เล่าดังให้ฟัง ໂອ້ ນ້ອງກໍຖືກເນາະ.
ບໍ່ຖືກ. ດຽວແປດໜ້າໂຕບໍ່ດຽວ ຢູ່ໆເພິ່ນກໍແປດໜ້າເພິ່ນເອງ.
ເນາະ ເອົາໃໝ່
ມັນຕ້ອງມີຈັກບາດພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິໄດ້ແປດ. ຈອກອັນນີ້ຄືເກົ່ານະ.
ຕົວນີ້
ຈອກອັນນີ້ຄືເກົ່າ.
ບໍ່ແລ້ວ. ອ້າຍ ອ້າຍບໍ່ເປັນອ້າຍ ແຕ່ວ່າອ້າຍ
ມັນຮອດລອບແລ້ວ.
ອ້າຍ ນອນເລີຍ ບໍ່ຢາກຊິນີ້ ເມຍ ເມຍ ດີ ໂອ້ ງາມແທ້ ບໍ່ພໍນີ້ ເພິ່ນວ່າແທ້ ປານທຳໜ້ອຍແດ່ ສາລີ. ອີກວັນໜຶ່ງ ພໍແລ້ວ.
ຊະນະເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ແປດ.
ເອົາອີກວັນໜຶ່ງ ລອບນີ້ອ້າຍໄດ້ແປດນ້ອງ.
ຊະນະແລ້ວໃຫ້ແປດ.
ແປດອ້າຍນະ. ເອີຍ ໃຫ້ຊະນະໃຫ້ໄດ້ແປດນະ.
ແພ້
ແພ້
ຊະນະແປດ.
ແປດ.
ຕົກລົງກັນແລ້ວເນີ. ຈອກອັນນີ້ຄືເກົ່າ ຈອກອັນນີ້ ຈອກອັນນີ້.
ເອົານັ້ນຕິ.
ເອີ ໜຶ່ງ ສອງ.
ບໍ່ ເອົາໄໝ ເອົາໄໝ ບໍ່ໄດ້ຕັ້ງຕົວ ບໍ່ ບໍ່ອ້າຍ.
ເຖິງເວລາເອົາຄືນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເດີ
ອ້າຍ
ແມ່ນຍັງອີກລະ ແມ່ນຍັງອີກລະ.
ລົງມືນະ ຢ່າ ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ຢູ່. ພໍແລ້ວ.
ພໍ ບໍ່ຫຼິ້ນແລ້ວ ບໍ່ຫຼິ້ນແລ້ວ.
ອີກບາດໜຶ່ງ ອີກບາດໜຶ່ງ.
ພໍ
ລອບນີ້ຊະນະແນ່ນອນ.
ເອີ ບໍ່ຫຼິ້ນແລ້ວ.
ຍອມກໍໄດ້.
ເອີ
ຍອມ ຍອມ ຍອມແພ້.
ເອີ ບໍ່ເຊື່ອ.
ແນ່ ມາ
ເອີ
ມີຂາຍເອົາໄວ້ແລ້ວມາ ໄປ.
ແພ້.
ລອບສຸດທ້າຍແລ້ວເດ້. ເອົາຖົງນີ້
ເອີ
ອີດູ.
ไอ้ อ๋อ ไอ้ ดีดี ไอ้อยู่ดีนะเธอ อ๋อ ไหน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จับ
พอจบเลิก พอแล้ว บ่ได้กินมาค้าง เบิ่งแต่หน้านี่ จับมาได้มั้ง บ่เป็นตาเอาพี่น้อง นั่นนี่แหละอยู่นำเมียก็ได้ ชนะปานใด ก็บ่ได้ปัดแปดหน้ามันคือเก่า บ่ได้ย้านเมียดอกพี่น้อง แต่
เกรงใจ
บ่อยากขัดใจเมียซื่อๆนะ คันถ้าหากว่า เฮา สิเถียงเมียซ้ำมีดซ้ำนั่นเนาะจิ๊บๆพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮาบ่อยากเฮ็ดซื่อๆ เพราะว่า เขาเป็นผู้หญิงเนาะ อย่างน้อยก็ให้เกียรติเขาก่อนซะ โอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละ เพิ่นบ่ให้เฮาแปดเด้ ก็
มันยังนี่มือแปด
ลงกับหน้าเฮานี่แหละ ปกติก็เป็นคนมักขาวๆ อันนี้มาแปดอันดำหมดโตเลยพี่น้อง โอเค แล้ว บ๊ายบาย พอ พอแล้ว พอ
ไอ้ ปากกูใส่ดังใส่ อันใดมันหัว อันใดมันหางยิ้ม เห็นแต่แข้ว <laughs> โอ้ย สะใจ